มันสิทันอยู่บ่น้ำ เขาแก่บ่ทันบ่น้ำ เด็กน้อยบ้านนอก เอ้า ไผถือผ้ามาหยังอันนี้ เตะเอาซะเด้อจักหน่อยฮะ น้ำสร้างพี่น้องเอ้ย สบายดี สวัสดี FC ที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เบิดสู่หม่องสู่บ่อน เอ้า แม่นผู้ใดอันนี้ มานั่งหันหลังอยู่นี่นะนี่ เฮ้อ เดี๋ยวมาเบิ่งดูฮะ อุ้ย โอ้ย น้องภามี
สบายดี
สบายดีหยัง เว้าใหม่ดู สบายดีหยัง
สบายดี
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เออ อิหยังอันนี้ น้ำสร้างซุมเจ้าบ่ ไผขุด
พ่อ
อีพ่อ เอ้า เจ้าบ่ได้ซอยพ่อบ่ซะ
ขุดบ่เป็น
ขุดบ่เป็น <laughs> หมอน่ะตักไว้ไสอันน่ะ ฮะ สีเสมอ สบายดีได้ไหม เร็ว โอ้ย ดีใจอยู่นี่สิได้น้ำบาดาลน่ะ หึ ดีใจอยู่บ่
โดย
ได้แล้วสิออกมาอยู่พี้บ่บาดนี้ หึ
มันล่ม
เออ มันล่มเฮิงได้สิออกมาอยู่ซะ บ่มาเฝ้าบ่
มา
บ่มาเฝ้า งัวควายมันก็มาสูมาสูด มันก็สิหักแล้ว นี่เด้ อันนี้ เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังน้ำบาดาลนั่นแหละ ให้การช่วยเหลือมา โดยที่เฮาเป็นสื่อเนาะ เป็นสะพานบุญให้ครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากลำบากหั้นแหละเนาะ หนองนี่ก็เขาขุดเองว่าซั่น ยอมรับอยู่ ยอมรับแล้วเขาขุดเองเขา เก่งอีหลีได้พวกนี้ เขาขุดเองเขาพี่น้อง ลม ลม ลมตอนนี้ก็ได้ สิแล้วไวอยู่ดอก มันสิทันอยู่บ่น้ำ เขาแก่บ่ทันบ่น้ำ น้ำบ่ทันบ่ คือหยุด
มาเกียงมา เป็นหยัง เอาบ่ได้พัก พักผ่อน
จักไปแก่ทางใด ผู้แก่น้ำมื้อนี้
บ่แม่นพักหัว พักผ่อน
<laughs> โอเคพี่น้องเนาะสิได้เก็บภาพไว้สัก ลมพี่น้องเอ้ยเนาะเวลาผ่านไปก็หลายชั่วโมงเติบ จักแล้วบ่หรือจั่งใด หึ แล้วแล้วสร้าง ถึงน้ำแล้ว
หากลงไปเดือนแล้ว
ได้จักเม็ดแล้วนี่นะ
โอ้ยได้10 เมตร9 เมตร
หาก็ได้10 เมตร
หากลงท่อเดี๋ยวนี้ยังบ่ได้เจาะหินค่าน้ำค่าไฟหลายแนว
เออ เอาซ่าน้ำบ่
มันไปน้ำไปน้ำมูลแห่ จะได้เสียเวลาเนี่ย โอ้ยคัดแหละ
หัวหน้าใหญ่มาเบิ่งแล้วบ่ คือเห็นรถสวนกันอยู่ มายืนอยู่พี่เจ้าของเงินสร้างน่ะ
มาน้ำ
นอนเบิดมื้อบ่นี่ก็ดิ มันหนาวเนาะเด็กน้อยเนาะ
มาน้ำ
เอื้อยนะเมื่อยยังเกาะ พามีนะ
ทุบเลย โอ้
บ่
ยำ นี่มาครับฟ้าไฟฟ้านั่น
แต่ว่าน้ำนะพอแล้วบ่น้ำยังใส่น่ะคือเครียดไว้คักแท้
น้ำเก้มันใช่
มาพี่
มาไหมครับ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเฮา เสนอทางผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ
ป้า
ขนมอาหารบักหำบักสีเสมอน่ะเอ้า นกเอาแน่ติ
เออ
โอ้ย
ป้าไม่
หมอนี่
ที่นั่น
ขอบใจเพิ่นนะแม่
ยกคนเลยไหม สบาย
เด้อสิถามดีใจอยู่บ่สิได้น้ำใช้ดีใจอยู่ ดีใจ
เว้าที่ดี
อันนี้สิเป็นพ่อกับแม่เนาะ พ่อเพิ่นก็ใส่เสื้อสูทบุญฮักสูทมาลุยขี้ตม <laughs> ปกติน่ะจะไปเฮ็ดหยังเกาะ
เฮ็ดไปจ้าง
กูมื้อนี่นะไปเฮ็ดหยัง อ๋อแบบไปหาเงินน่ะนะไปตัดน้อยบ่
อันนี้ เฮ็ด
ว่าพากันไปล้มเผาถ่านน่ะไปเผาอยู่ในไส
นี่
เออได้จักสอบบัดนี้
เอาขายบ่
เป็นผ้าหกศพนะ
สอบสองห้า
เผาขายนำ แม่ได้ดีใจอยู่บ่ได้น้ำใช้ สิพากันออกมาอยู่บ่บัด
ออกมาแล้ว
ออกกันแหละมันเศร้าหนาวก่อนบ่ มันเศร้าหนาวก่อนจังออกมา
เจ้าหนาวมันจะออกมา มาตอนนี้ก็จะสะบัด
ลมก็ไป
บ่
จักได้สิแอบสิอันนั้น
คือว่ามันแบบ คือว่ามีผ้ากระจงกระจาดบ่
เดี๋ยวคนมาอยู่กับมากเอาเด้อ
บ่พยายาม
บ่แล้วคือว่าซื้อผ้ากระจาดเข้ามาอยู่บ่ได้ซื้อบ่
บ่
ยังบ่ทันได้ซะบ่
ยัง
ยังบ่มีผ้ากระจาด
เออผ้ามันเหี้ยนะพี่น้องเอ้ย
ยังบ่มี
มีแต่สังกะสีเนาะ เพราะว่าสังกะสีนี่คันแบบว่าคันมันล่มอยู่แบบนี้จังนั้นมันกระเพิงไปเบิดแล้วนี่
เต้ามันใหม่แล้ว
เบิ่งทรงบ่ทรงสิแล้วดอกมื้อนี้นะ หาก็ได้9เมตร บ่ทรงสิแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ นอนอยู่นี่แหละซุมเจ้า เออ
มันสีหกบ่
คักแน่ได้สร้างไอ้อย่างขี้ลายก็ให้มันได้50เมตรนี่ลงไปฮะ
ตึกน้ำ
<laughs> หากยังบ่ทันได้เฮ็ดน้ำแล้วว่าลงไปนี่
โอ๊ยอากาศได้10จะเป็น
ใช้กันเตือน
ระดับ20เพิ่นจังเฮ็ดน่ะ
อย่างเนาะ
ก็คือถือว่า มันก็สิช้าแน่เพราะว่าเป็นน้ำแน่
ค่า
น้ำก็บ่ท่วงบ่ทัน
ปูน
แบบความพร้อมเฮาก็บ่พร้อมมาได้หั้นนะ ก็เลยช้าเนาะ
เพื่อนเอาไปแล้วได้ไปข้าว30 เมตร
สร้างนี่ก็ไปจ่อให้ในเฮือนนั่นแหละ
เราสองสาม
เคยใช้บริการเพิ่นอยู่สร้างนี่ก็ได้ และบ่อนอยู่บ่อนเซาเขาก็ดี
โจ
บ่
ต้องงามต้องงาม
เออครับเพิ่นนี่แหละเนาะอ๋อแม่นอยู่ น้องนี่ก็ขุดเองแม่นบ่ คักเนาะ คันว่ามีแบบ
น้ำบ่ออกแล้วตัว
คันแบบมีรถแมคโครมาเฮ็ดจุบเจือ จกน้องหั่นนะ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นดอก พี่น้องเอ้ย เนาะก็ท่าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะบัดผู้แลแล้วไปผู้บัดสิลงมันสิลงประมาณเท่าใด
ยกน้องไก่ลูก
เนาะ ถ้าเบิ่งแล้วว่ามันสิลงประมาณจักเม็ดจักเม็ดน้ำคือมื้อนี้ก็ค่ำพุ่นแหละจังสิแล้วเพิ่นว่าเนาะเฮาก็สิได้ เก็บภาพไว้ซ้ำนี้ก่อนอันนี้ก็คือแบบมาอัปเดตให้เบิ่งว่าสร้างเพิ่นก็ได้มาเจาะน้ำให้แล้วเนาะ หลังจากที่ทางเฮานี่แหละมาสัมภาษณ์แล้วก็นำเสนอทางผู้ใหญ่เพิ่นให้เพิ่นช่วยเหลือหั้นนะ เพิ่นก็ช่วยเข้ามา ซอยน้ำบาดาลเข้ามา หั้นนะ บ่ มีนำมา บ่เป็นหยังดอกมันลง ได้หยังไงมาสู่เขากินหรือว่าเขามี เขากินต่างหากว่าพวกสร้าง โอ้ เพิ่นเอาของกินมาส่งกันต่างหาก
ไม่ก็ได้พวกง่ายอย่างเงี้ย
นายเอามาส่งให้น้อง
โอ้ เคยเห็นอยู่บ่เจ้าของเพิ่นน่ะ บ่เคยบ่ บ่แม่นที่บ้านอันนาทรายจะเว้านะ
บ่แม่นติตกไปตัดฟางให้ป้าบ่แม่น
อืม
จานที่เพิ่นเขามา
อืมๆๆ
อยู่นั้นอยู่หนึ่ง
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ตามนั้นแหละเดี๋ยวจั่ง ถ้าเบิ่งบัดมื้อแล้วแล้วพู้นเนาะจั่งสิมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งว่าน้ำมันค่อยมันแห้งเท่าใด ก็คือเราก็สิบ่ได้มาเผาอยู่นี่ดอกมีแต่ให้ ทางเจ้าของเพิ่น เนาะเผาอยู่นี่แหละ เบิ่งน้ำเบิ่งในนำสร้างเขาเนาะ เราก็บ่ได้มาเผานำเด้นี่เราก็สิได้เมือพี่น้องเอ้ย เนาะเรื่องเงินเรื่องคำก็สิจ่ายเพิ่นนำหลังบ่มีปัญหาดอก เพราะว่าติดต่อกับเพิ่นอยู่ ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเบิ่งนำกันเนาะตอนต่อไปเด้อเนาะ ขอบคุณที่เข้าเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเนาะอ้าว สบายดีสำบายดี